สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกโปรแกรมออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทยนะครับ แบบนักมวยสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็สำหรับนักมวยนะครับ ก็มีโปรแกรมหลากหลายมากมายนะครับ ให้ฝึกในแต่ละวันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเซตโปรแกรมมาแค่ 8 โปรแกรมการฝึกนะครับ เพื่อให้คนทั่วไปได้ออกกำลังกายอย่างเข้าใจแล้วก็สนุกนะครับ ปลอดภัย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางในการฝึกเพื่อการออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทยนะครับ แบบฉบับเหมือนนักมวยนะครับ แต่ว่าบางโปรแกรมนะครับก็เป็นโปรแกรมที่หนักเกินไปนะครับ ผมก็ได้ตัดออกไปนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูโปรแกรมที่ 1 ครับ จะเป็นโปรแกรมการฝึกวิ่งนะครับ หรือว่าการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ เพื่อพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ พัฒนาความทนทานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ หรือว่าการเพิ่มความฟิตให้กับร่างกายของเรานะครับสำหรับนักมวยนะครับ ก็จะวิ่งใน 1 วันนะครับ 10-15 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 60-90 นาทีนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ วิ่งประมาณ 6-10 กิโลนะครับ หรือใช้เวลาประมาณ 30-60 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูโปรแกรมการฝึกที่ 2 ครับ โปรแกรมการฝึกที่ 2 นะครับ จะเป็นการกระโดดเชือกนะครับ ในการกระโดดเชือกนะครับ ก็จะเป็นการพัฒนาในส่วนของการ cardio เหมือนกันครับ พัฒนาหัวใจแข็งแรงนะครับ ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นครับ เพิ่มความฟิตได้ครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะได้เรื่องของความแข็งแรงของข้อต่อนะครับ ข้อมือนะครับ ความแข็งแรงของหัวไหล่นะครับ และความแข็งแรงของน่องครับ ถ้าเป็นนักมวยฝึกนะครับ ก็จะกระโดดกันอยู่ที่1,000ถึง2,000นะครับ โดยประมาณนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ คนทั่วไปนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ กระโดดอยู่ที่ 500ถึง1,000นะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ก็ผ่านไป 2 โปรแกรมการฝึกแล้วนะครับ โปรแกรมที่ 1 วิ่งนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ 2 กระโดดเชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับในโปรแกรมที่ 3 ครับสำหรับโปรแกรมที่ 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมเสริมขึ้นมานะครับ ผมเสริมให้นะครับ ใครที่มีล้อยางนะครับ ก็ฝึกโปรแกรมการกระโดดยางเพิ่มได้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็ยังเป็นโปรแกรมที่ช่วยพัฒนาเรื่องของระบบหัวใจนะครับ ฝึกความทนทานของร่างกายนะครับ แล้วก็ความทนทานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ฝึกความแข็งแรงของข้อต่อนะครับ ข้อเท้านะครับ น่องนะครับ ความแข็งแรงต้นขานะครับ ก็สำหรับนักมวยนะครับ นักมวยก็จะฝึกกันอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ครั้งนะครับ ใช้เวลาในการฝึกประมาณ 15-20 นาทีครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เราก็จะทำประมาณ 500 นะครับ ถึง 1,000 ครั้งนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ถ้าเป็นสิ่งที่ได้ในเชิงกลยุทธ์หรือว่าทักษะมวยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำ footwork ได้ดีขึ้นนะครับ ในการกระโดดกับล้อยางนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ที่ช่วยให้เรา footwork ได้ดีขึ้นนะครับ คล่องตัวมากขึ้นนะครับ ก็ผ่านไป 3 โปรแกรมการฝึกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูโปรแกรมการฝึกที่ 4 ครับ โปรแกรมการฝึกที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการฝึกชกลมนะครับ ฝึกชกลมในทักษะมวยนะครับ ฝึกออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ ให้ครบเลยนะครับ ในการชกลมนะครับ เราก็จะฝึกจินตนาการในการต่อสู้จริงนะครับ มีการบล็อกมีการป้องกันตัวนะครับ ออกอาวุธเป็นชุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 บล็อกป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้หลักๆ ในโปรแกรมนี้นะครับ เราจะได้ในเรื่องของการฝึกทักษะมวยนะครับ ฝึกความถูกต้องในทักษะนะครับ ในทักษะต่างๆหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ ทั้งด้านร่างกายนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความทนทานของระบบหัวใจเหมือนเดิมนะครับ ระบบไหลเวียนเลือดนะครับ เลือดสูบฉีดดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีความคล่องตัวในการ movement ในทิศทางต่างๆ ได้ครับ ในโปรแกรมการฝึกนี้นะครับ การชกลมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ warm up ก่อนนะครับ warm up ก่อนที่เราจะ workout หนักขึ้นนะครับ เช่นไปชกกระสอบหรือไปเตะเป้านะครับ การทำตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ในการ warm up ก่อนนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ 4 โปรแกรมการฝึกนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับ การฝึกนะครับ การฝึกจะเน้นในรูปแบบฝึกความทนทานนะครับ ความทนทานของระบบไหลเวียนเลือดระบบหัวใจนะครับ เพิ่มความฟิตให้กับร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมต่อไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะขึ้นโปรแกรมต่อไปนะครับ เราก็จะนั่งพักเบรกนิดนึงครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนั่งพักเบรกนะครับ หายใจนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการพันมือนะครับ พันมือเพื่อ save สันหมัดนะครับ ล็อกนิ้วหัวมือนะครับ แล้วก็ล็อกข้อมือนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บต่อไปนะครับ วิธีการในการพันมือนะครับ มันก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับในการพันนะครับ แต่หลักๆนะครับ เราก็จะ save แค่ 3 จุดหลักๆนะครับ ในการพันนะครับ ก็จะมีสันมือนะครับ นิ้วหัวมือ แล้วก็ในส่วนของข้อมือนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนของการพันมือนะครับ เราจะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง save เรื่องของการบาดเจ็บด้วยนะครับ ขั้นตอนของการพันมือผ่านไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะขึ้นในส่วนของโปรแกรมที่ 5 นะครับ จะเป็นการฝึกชกกับกระสอบทรายนะครับ การฝึกในโปรแกรมที่ 5 นะครับ ชกกับกระสอบทรายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะฝึกออกแรงให้เต็มที่เลยนะครับ 100% นะครับ เพื่อให้ร่างกายได้สูบฉีดนะครับ ได้ฝึกอย่างหนักนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ burn ในส่วนของไขมันด้วยนะครับ ถ้าพูดในแบบการฝึกของนักมวยนะครับ กับการชกกระสอบทรายนะครับ มันก็จะช่วยให้เรารับคมอาวุธทั้ง 4 อย่างนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับ ออกคมออกแน่นออกหนักและเร็วนะครับ และถือเป็นการปรับปรุงแก้ไขอาวุธนะครับ อาวุธที่ออกได้ไม่ดีนะครับ เราก็มีการปรับปรุงแก้ไขไปในตัวนะครับ ระหว่างการฝึกสำหรับนักมวยนะครับ นักมวยก็จะฝึกกันอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ หรือว่าประมาณ 3-5 ยกนะครับ ส่วนคนทั่วไปนะครับ ฝึกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 2-3 ยกนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีครับ ในช่วงของการฝึกชกกับกระสอบทรายนะครับ สิ่งที่ร่างกายเราจะได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจครับ ฝึกความทนทานความอึดนะครับ ความฟิตให้กับร่างกายนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะครับ ที่เรามีการใช้แรงออกอาวุธนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับ กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของเรานะครับ ทั้งร่างกายนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานขึ้นนะครับ และมีความกระชับ fit and firm แน่นอนครับสำหรับความหนักนะครับ ให้เราเช็คร่างกายตัวเองนะครับ ว่าเราหนักได้เท่าไหร่นะครับ ไหวได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พยายามทำให้ได้ต่อเนื่องนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ โปรแกรมที่ 5 ครับ ชกกระสอบทรายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ลุยกันต่อครับในโปรแกรมที่ 6 นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ใช้แรงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โปรแกรมที่ 6 ครับ จะเป็นการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ บวกกับทักษะมวยไทยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะเรียกอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นการฝึกเพื่อการเสริมแกร่งให้กับร่างกายนะครับ แล้วก็เสริมความหนักความแน่นความสมดุลให้กับทักษะมวยนะครับ ในช่วงของการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ เราก็จะมุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ที่เราฝึกนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับกล้ามเนื้อเรานะครับ ในท่าฝึกต่างๆ ที่เราจัดโปรแกรมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเพื่อความแข็งแรงนะครับ การฝึกเพื่อความทนทานนะครับ การฝึกเพื่อความเร็วนะครับ การฝึกเพื่อความอ่อนตัว และการฝึกเพื่อการทรงตัวนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเวทเทรนนิ่งนะครับ แต่ถ้าให้พูดโดยสรุปนะครับ เกี่ยวกับการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ เราก็จะเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อเรานะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เพิ่มพละกำลังให้กับมัดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นการสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวนะครับ เพื่อพัฒนานะครับ ความสามารถในการออกอาวุธมวยไทยต่อไปครับ กลับมาที่หลักการฝึกของผมนะครับ ตามในคลิปนะครับ ผมก็จะมีการจ้ำสลับขานะครับทำท่า lunge นะครับจ้ำสลับไปมานะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อต้นขานะครับมีการฝึกจนล้านะครับ แล้วก็จะต่อด้วยการเตะเบิ้ลแข้งนะครับ เตะเบิ้ลแข้งทีละข้างนะครับ เบิ้ลทีละ2นะครับ จุดประสงค์ของการฝึกแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องการให้การเตะของผมนะครับ มีความหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถออกได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในท่าฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ จะทำให้ต้นขาเราล้ามากขึ้นนะครับ ล้าจนไม่อยากจะยกในท่าต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะฝืนยกเตะต่อไปครับ ฝืนยกเตะเบิ้ลแข้งลักษณะนี้ครับ ซึ่งมันก็จะมีความยากในการฝึกในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะล้าแค่ไหนเราก็ต้องฝืนครับ เพื่อการพัฒนาต่อไปครับ และการเตะในสภาวะปกติของเราจะดีขึ้นแน่นอนครับ การฝึกในโปรแกรมที่ 6 ครับ ถ้าเป็นนักมวยนะครับ ก็จะฝึกกัน 3-5 เซตนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 2-3 เซตนะครับ หรือว่าใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีครับ มาถึงตรงนี้ครับ ถ้าใครยังไม่หมดแรงนะครับ ไปดูกันต่อครับในโปรแกรมที่ 7 นะครับ โปรแกรมที่ 7 ครับ ฝึกความแข็งแรงแกนกลางครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ เราจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ โดยรอบนะครับ เล่นหลาย ๆ ท่าหลาย ๆ มุมนะครับ รวม ๆ กันนะครับ หลักการฝึกนะครับ เราก็จะเน้นสร้างความแข็งแรงทนทานนะครับ ความแข็งแกร่งของแกนกลางลำตัวโดยรอบนะครับ ถ้าฝึกในคลิปนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างในการฝึกนะครับสำหรับท่าฝึกหน้าท้องนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ก็มีอยู่หลายท่าฝึกหลายท่านะครับ เพื่อนๆอาจจะเลือกมาฝึกได้นะครับ สามารถเลือกท่าฝึกแบบที่ชอบที่โดนได้เลยครับ เพื่อพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางต่อไปครับ ถ้าเป็นนักมวยนะครับ การฝึกในโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะฝึกกันอยู่ที่ 500-1,000 ครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 100 นะครับ ถึง 300 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการฝึกหลาย ๆ ท่ารวมกันนะครับ ได้หลาย ๆ มุมนะครับ ทั้งแกนกลางลำตัวเลยนะครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนนะครับ อาจจะท้องแข็งคอแข็งไว้แล้วนะครับ ล้าไปทั้งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับในโปรแกรมสุดท้ายนะครับ โปรแกรมที่ 8 นะครับ จะเป็นโปรแกรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากที่เรา workout มาทั้งหมด 7 โปรแกรมแล้วนะครับ ตอนนี้ร่างกายเรานะครับ ก็มีความตึงนะครับ ความตึงความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะเป็นผลมาจากการฝึกทั้งหมดนะครับ ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ โดยหลักการของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เราตึงตรงไหนนะครับ เราก็ยืดเหยียดตรงนั้นออกไปนะครับ ให้มันผ่อนคลายนะครับ ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อลงไปนะครับ แต่ว่ากีฬามวยนะครับ ก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเรายืดนะครับ เราควรจะยืดทุกส่วนของร่างกายนะครับ ค่อยๆยืดนะครับ ค้างไว้นะครับ เวลายืดกล้ามเนื้อนะครับ เราก็จะยืดและค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับ ต่อท่านะครับ ต่อมัดกล้ามเนื้อนะครับ ก็ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ ลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อนะครับ พยายามสูดลมหายใจเข้าออกยาวๆนะครับ รีแลกซ์ตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วง cool down นะครับ ยืดเหยียดเบาๆแล้วนะครับ เราก็จะใช้เวลาในช่วงเวลานี้นะครับ ประมาณ 10-15 นาทีครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ครบทั้ง 8 โปรแกรมการฝึกแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการฝึกแบบนักมวยนะครับ เอาจริงๆนะครับ ผมคิดอยู่นานมากเลยนะครับ เพราะว่าตอบไม่ได้ครับ คือไม่รู้ว่าจะบอกยังไงนะครับ ให้เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลากหลายมากมายหลายแบบครับ ตามแต่ละค่ายนะครับ ตามแต่ละเทรนเนอร์ของแต่ละค่าย ดีไซน์โปรแกรมฝึกออกมานะครับ หรือแม้กระทั่งขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละค่ายนะครับ ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ เอาเป็นว่านะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับ ก็ถูกกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของการฝึกแบบนักมวยอาชีพนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ดีไซน์ออกมานะครับ ให้เหมาะสมกับคนทั่วไปนะครับ หรือคนที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทยนะครับ ก็ให้ไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าให้เห็นภาพนะครับ ให้เห็นภาพว่านักมวยฝึกกันยังไงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมสอนไปนะครับ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเล็กๆนะครับ และยังมีอีกมากมายนะครับ เกี่ยวกับมวยไทยให้เราเรียนรู้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซ้อมมวยสนุกครับ